เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้นะผมจะพามารีวิวเจ้า Bajaj Dominar สี่ร้อย นั่นเองนะครับผมนะเป็นรถสัญชาติอินเดียนะเจ้าคันนี้คือแบบว่าแต่งแบบสไตล์ touring มาแบบสวยๆเลยครับลูกค้านะ ชุดสีตัวรถนะครับลูกค้านะเป็นสีเขียวตัดดำนะฮะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซีนะฮะมีมาให้ถึง สี่สิบ แรงม้าเลยนะครับคันนี้มีของแต่งเป็น crash bar มาให้นะครับผมนะท่อเดิมมี rack หลังพร้อมกล่องมาให้ครับลูกค้านี่เลยนะครับผมนะแล้วก็การ์ดแฮนด์ชิวหน้าแต่งนะพร้อมออกทริปเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ครับลูกค้าดอกยางหน้าหลังเต็มๆครับผมเป็นระบบเบรก เอ บี เอส มาให้นะฮะเจ้าคันนี้สวยๆเลยครับลูกค้านะอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเพียงเท่านั้นนะฮะนี่เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบเลยครับลูกค้านะคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะฮะอ่า เรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับผมหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบ แอล ซี ดี นะครับลูกค้ามีมาให้ถึงสองจอเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นจอ กิโลเมตรนะฮะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรนะฮะส่วนตรงนี้นะครับเป็นเลขความเร็วนะครับผมสวยๆเลยดูได้ครับประกับ มีแสงออกมาด้วยนะฮะอ่าประมาณนี้สตาร์ทง่ายๆครับผมระบบไฟติดครบครับลูกค้าโดยรวมรถสวยสภาพดีฮะอ่าพร้อมกับขี่เลยโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับผมคันนี้ได้เป็นท้ายเดิมนะไฟท้ายเดิมนี่คือเท่มากๆนะเจ้าคันนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับผม เครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยครับผมนะอ่าใครสนใจเจ้าคันนี้นะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยครับลูกค้าขายอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเพียงเท่านั้นเองนะครับผมมีเล่มเขียวเอกสารครบเลยหากใครสนใจรถสวยๆแบบนี้นะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ